คิดเช่นง่วนเชียง สวัสดีจ้า ที่เห็นอยู่นี้มันคือ มันคือ มันคือ เผือก ใช่ค่ะ มันคือเผือก เวลาปอกเปลือกเผือกเนี่ย สิ่งที่ทุกคนจะเป็นก็คือจะคันไม้คันมือยุกยิกยุกยิกยุกยิกแบบนี้อุ้ยคัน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 เพราะเปลือกของเผือกมันจะมียางค่ะเลยทำให้เราคัน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการปอกเปลือกเผือกไม่ให้คันกันนะคะ วิธีแรกนำเผือกไปเผาให้ขนและยางในเปลือกของเผือกหายไปให้หมดค่ะ วิธีที่สองใช้ปูนแดงใช่ค่ะ ปูนแดงที่เอาไว้ทานกับหมากนั่นแหละค่ะ เราก็เอาทาให้ทั่วฝ่ามือไปเลย เต็มฝ่ามือทั้งสองข้างไปเลยยิ่งดี แค่นี้เราก็ไม่ต้องกลัวคันแล้วค่ะ แล้วเราก็ไปปอกเผือกได้อย่างสบายใจเลย เผือกปื้นปูนไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรนะคะ เอาไปล้างได้ แต่วิธีนี้ดูยังไงก็เลอะเทอะไปหมดเลยเนาะเหมือนเพิ่งผ่านสนามรบมาเลย แต่สุดท้ายทางที่ดีที่สุดคือใส่ถุงมือค่ะ ป้องกันได้ทุกส่วนของมือ จับเผือกได้แบบเต็มๆสบายใจไม่ต้องกลัวคันด้วย มาค่ะ แล้วก็เอาเผือกไปทำเมนูอาหารกันดีกว่า วันนี้เราจะพาไปทำเมนูหมูคลุกเผือก ผสมหมูสับเผือกสามเกลอขยำอ่ะเดี๋ยวก่อนลืมค่ะลืมลืมลืมปรุงรสก่อนปรุงรสก่อนปรุงรสด้วยง่วนเชียงซอสปรุงรสอาหารฉลากเขียวเกลือหิมาลัย ง่วนเชียงซอสหอยนางรม แล้วก็ใส่น้ำตาลไปเลยจ้า คราวนี้เราก็ขยำให้เต็มที่ไปเลยจ้าให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ ขยำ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 เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนลูกอุกกาบาตเลย ต่อไปเราก็เอาไปทอดกันเถอะจ้า พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ยเราก็ปั้นเป็นก้อนๆตามชอบใส่ลงไปทอด อย่าลืมพลิกหมูกลับไปกลับมาด้วยนะจ้าเดี๋ยวมันจะไหม้ สุกแล้วคีบออกมาพักไว้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำไปจัดจานสวยๆเลยจ้า เรียบร้อยแล้วหมูคลุกเผือก
เพื่อนๆสามารถติดตามง่วนเชียงได้ทาง
ง่วนเชียงทุกหยดเพิ่มรสอร่อย